สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการนะคะ ป้องกันกับเจ้า อันนี้เราไปเจอนะรุ่นนี้ฝนเริ่มตกก็จะมีพวกหอยทากแบบนี้นะคะ ออกมาหากินกันเยอะเลยค่ะ เนี่ยที่ในสวนเราก็เจอมานะคะ ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ ตัวขนาดนี้นะคะ รับรองกินเกลี้ยงเลยวันนี้ดาวก็ มาปิ๊งไอเดียนะคะ ในการใช้ ขวดพลาสติก เพราะดาวจะตัดขวดอยู่แล้ว เพื่อที่จะเอาเนี่ย สำหรับเพาะเม็ดอินทผลัมนะคะ ก็จะเหลือตรงส่วนหัวเนี่ยเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัด ให้ดูกันก่อนนะคะ เนี่ย ปกติจะตัดแบบว่า มีไม้รองนะคะ อันนี้ไม่มี เนี่ยค่ะ ก็จะเกิดเนี่ยส่วนนี้ไว้ที่เราไม่ได้ใช้นะคะเราก็เลยมาปิ๊งไอเดียเอาส่วนนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ป้องกันหอยทากสำหรับต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆกันค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการที่เราใช้กันค่ะ และวิธีการที่เราใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะเหลือส่วนหัว แบบนี้ แล้วก็ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะหาต้นกล้าของเรานะคะ อาจจะเป็นผักสลัดหรืออะไรก็ได้ที่เราจะปลูกในกระถางนะคะ ตัวเนี้ย พวก หนอนพวก ทั้ง หอยนะคะ ชอบมากๆเลยเป็นต้นกล้าอ่อนแบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็ปลูกก่อน อันนี้เป็นคะน้าแคลนะคะ การใช้ก็จะมี2แบบค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราใช้แบบไหนบ้าง อันนี้เราก็รดน้ำ แล้วเราต้องรู้ว่าเราจะ ใช้แบบไหนถึงจะเหมาะสมนะคะ เรียบร้อย แล้วเราก็มาพิจารณาต้นไม้เราก่อนว่า คะน้าแคลเนี่ยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ อายุยืนนิดนึงนะคะ แล้วต้นเขาจะสูง ตัวนี้นะคะ เราก็จะใช้ เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ครอบไปดีกว่า เพื่อที่เขาโตแล้วเราก็จะได้เอาออกค่ะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันพวก หอย แล้วก็ยังช่วย อบ นะคะ ก็คือเวลาต้นไม้เราปลูกใหม่ๆเนี่ย จะช่วยเขาเรียกว่าอะไรลดการคายน้ำของต้นกล้าที่เราปลูกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูต้นอื่นๆที่เราทำกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นผักสลัดค่ะ เราก็จะทำแบบหงายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเขาโตเนี่ยเขาก็น่าจะฟูข้างบนนะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูต้นที่โตขึ้นมาหน่อยแล้วนี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ และถ้าเป็นต้นพริกนะคะ เราก็จะ เอาครอบไว้แบบนี้ อย่างอันเนี้ยพริกนะคะ ครอบไว้ อันนี้ก็พลิก ครอบไว้ เพราะเขาเป็นไม้ สูงหน่อยนะคะ เราจะครอบไว้ แต่อันไหนที่เป็นผัก เราก็จะหงายไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นผักสลัดก็จะหงายไว้ แบบนี้ค่ะ หอยทากนะคะ จะได้ไม่ปีนขึ้นไปกินต้นไม้ของเราค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะคะ ในการป้องกันหอยนะคะ แล้วก็ยังช่วย ในเรื่องการเนี่ย อย่างถ้าเราคว่ำไว้แบบนี้ นี่นะคะ นี่ ถ้าคว่ำไว้แบบนี้นะคะ ก็จะช่วยเนี่ยค่ะ คว่ำไว้แบบนี้นี่ เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ยลดการคายน้ำสำหรับต้นไม้ที่ปลูกใหม่ ๆ ด้วย ก็สามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ดีค่ะ ท่านผู้ชมก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เศษเหลือๆ อันนี้ก็เป็นที่เราจะเพาะเม็ดอินทผลัมค่ะในคลิปต่อไปนะคะ ตามดูกันได้ อันนี้ก็เป็นการใช้ส่วนที่เหลือเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ กับช่วงนี้ป้องกันหอยทากได้ด้วยและยังช่วย ให้ต้นไม้ของเราฟื้นเร็วด้วยค่ะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ